สวัสดีครับ นี่ครับ ตัวตักนะครับอันนี้ตัก อ่าตามเพจนะครับ เร็วนิดนึงนะครับ จากร้านอภิญญาจากโรงงานอภิญญานะครับนี่ครับวันนี้มีหนึ่งวันนะครับผมไปหมดแล้วนะครับ ฝากติดตามใน YouTube นะครับอันนี้ ลายผลิตผมก็จะมีประมาณเก้า เก้าแท่นนะครับ เก้าแท่นนะครับวน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ประกอบนะครับ เชื่อมไล่กันไปเลยนะครับแล้วก็วนมา อ่าอันนี้เหล็ก สนใจนะครับ ต่อเพจ เฟซบุ๊ก ช่องทางทาง YouTube นี่ ถ้าใน Facebook ก็ร้านอภิญญาคอกสแตนเลสโบซิ่งนะครับ แต่ถ้าในเพจก็อภิญญาค้าส่งครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหน้าร้านนะครับก็มีหลังคา มีอะไรร้านก็ ไอเท ทำทิ้งไว้นะครับมีเหล็ก คอกเหล็กหลังคงหลังคามีหมดนะครับ อ่า สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับนี่ อยู่เส้นพิษณุโลกไปสุโขทัยนะครับเนี่ยครับตรงข้ามวัดคลองเมมสุวรรณารามนะครับ ถ้าเจอป้ายนี้แล้วก็เตรียมเบรกได้เลยครับนี่ นี่ตอนนี้มีออนิวอยู่ตัวเนี่ยเนี่ยลุงลุงเนี่ยมาได้นะ สี่ประตูนี่ส่งแล้ว แล้วก็มี แอล สองร้อยก็มีนะครับมือสองราคาเบาๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตู้เข้ามาอ่ะคอกเตี้ยก็มีเนี่ย เดี๋ยวจะมีตู้เข้ามานะครับสองเมตรสิบนะครับใครสนใจเข้ามาได้นะครับวีโก้นะครับตอนเดียวนะครับ ร้านก็สังกะสีนะครับเป็นสังกะสีเป็นเพิงๆเนี่ยนะครับ อ่า ครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับแล้วก็เข้ามาดูงานได้นะครับใครจะสั่งไปทำธุรกิจ ก็ได้นะครับผม ลายผลิตลายดักอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผม ถ่ายสักสามนาที นี่ครับ นี่ออก ครับลายผลิต อ่า โลบานะครับโอเคครับ ให้ดูโรงงานมาตรฐานนะครับ ได้แต่เป็นสังกะสีนะ ซื้อไปขายไปต่อ ติดต่อสอบถามได้นะครับเปิดธุรกิจใหม่ยังไงติดโทรมานะครับ